Attrage GLX แต่งเต็มกับน้ำ MitsuAble ปากเกร็ดค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้ำนะคะที่ MitsuAble ปากเกร็ดวันนี้เรามีส่งมอบรถเจ้าตัวเล็กสุดนะคะ นั่นก็คือจะเป็นตัว Attrage GLX นะคะ ราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าเป็นสีขาวเพิ่มแค่ เจ็ดพัน บาทค่ะ แล้วมาดูกันว่าน้ำแถมอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะ ตัวนี้เลยก็จะเป็นตัวชุดแต่งรอบคันนะคะ สีดำ สีแดง แล้วก็สีขาวตัดกับตัวรถมากเลย เดินเส้นด้วยสีแดง แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้จะมีไฟ แอล อี ดี ให้กับลูกค้าด้วย ตัวนี้เปิดปิดได้เลยนะคะ แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นแถมเป็นล้อแม็กขอบ สิบห้า เลือกลายได้เลย แล้วก็ดิสเบรกของเรามีให้เลือกถึงสองสีเลยนะคะ มีทั้งสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินน็อตล้อเราก็มีให้ด้วยลูกค้า แต่ว่าลูกค้าท่านนี้เอาเป็นดิสเบรกสีแดง แล้วก็น็อตล้อสีดำนะคะ เลือกลายได้นะคะล้อของเราเนาะ แล้วก็ด้านข้างของเราก็จะเป็นคิ้วกันศาสตร์นะคะ แล้วก็ตัวนี้เลยเบ้ามือกันรอย เวลาเปิดปิดเราใส่แหวนเล็บอย่างเงี้ยมันจะไม่เป็นรอยรถนะคะ ด้านข้างของเราก็จะเป็นสเกิร์ตสีขาวสีแดงสีดำตัดกับสีตัวรถมากเลยค่ะ ในส่วนของด้านท้ายของน้องตัวเล็กคันนี้นะคะ ก็จะเป็นสเกิร์ตท่อคู่ สีดำสีขาวแล้วก็เดินด้วยสีแดง จะดูสวยดูลงตัวกันเข้าไปอีกนะคะ ทั้งหมดที่น้ำแจ้งมาทั้งชุดแต่งทั้งล้อแม็กนะคะ อันนี้น้ำแถมให้แบบฟรีๆไปเลย แล้วก็ในเฉพาะแคมเปญนี้มีดาวแค่ สี่พันเก้าร้อย บาทนั่นเองนะคะ หรือลูกค้าเลือกรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หกสิบ งวด ทางน้ำก็สามารถทำให้ได้นะคะ และที่สำคัญเลยเนาะสำหรับลูกค้าที่เห็นคลิปนี้ติดต่อน้ำได้ น้ำแถมให้อีกหนึ่งชิ้นใหญ่ๆเลย ก็จะเป็นเบาะหนังทั้งคัน ลูกค้าสามารถเลือกสีเบาะได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีแดง สีดำ สีครีม น้ำสามารถทำให้ได้เลยเนาะ ถ้าลูกค้าสนใจติดต่อน้ำได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หก เก้า หก สอง สี่ สอง นะคะ หรือจะเข้ามาหาน้ำได้ที่ MitsuAble ปากเกร็ดค่ะ